พี่ไม่ได้ว่าอะไร
เดี๋ยวเปิดคาราโอเกะร้องในห้องเลยเนี่ย
เฮ้ย
ในบ้าน
พี่ไปลองด้วยได้ปะ
อืม
อืม กินไหมปาก
มันกินแล้วหอยอ่ะ
ห้าปาก
บำรุงไปเยอะแล้ว
ห้าปาก
ทำไม่ออกนอกกล้องเดี๋ยวให้พี่แคบหรอก
ก็เก็บไปหมดแล้ว
คุณจาขอน้ำหน่อย
<laughs> เอาน้ำอะไรอ่ะน้ำโค้กไหม
โค้กก็ได้ค่ะ
น้ำใจมีไหม
เอาใส่แก้วนี้นะ
ครับ ร้อนไหม
เออ ดีว่ามาดีปัก
เออได้ ได้เพื่อนได้เพื่อน
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะกำนันโอเค
เพื่อนช่อง
เลิศ
เอ้ยอันนี้ของของพี่ของ ของพี่อะไรนะ
กาละเมเหรอคะ
ใช่ค่ะ ของพี่ดา
ขออัน
พี่ดาอะไรนะอยู่อยู่ที่ใต้สุดๆเลยอะเขาเรียกจังหวัดอะไรอะ
สามชายแดนใต้เหรอคะ
ไม่ใช่ปัตตานีเหรอคะพี่ดาของอะไรนะ
นราธิวาสยะลาสงขลาปัตตานี
ไม่รู้นี่ ยะลาเหรอที่มาไปหาเราอยู่ตรง ลืมอ่ะ
อ๋อยะลาวันนั้นไงที่เขามาจากยะลามาหาเราที่ท่าเรือใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ของพี่ดานะคะ
ที่ยะลาครับ แล้วก็พี่บอยเลือกกินแต่สีน้ำตาลเข้มไปหมดแล้วรส original
ยังมาระยะยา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 
เห็นไหมพูดไม่ชัดอีกแล้ว ยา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 
ยายา เฮ้ย
ไปกินอะไรมา
วัน
ยายา นี่เหมือนเมื่อวานที่นิวพูด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เสียงเงี้ย
หาทำ
ค่ะพี่สวัสดีสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับกาลาเมเหรอใช่ค่ะ หนึบหนักมาก ยูบะ
อันนี้กลิ่นอะไรไม่ใช่ทุเรียน
กาลาเมแต่ว่ามันเป็นรส
ไม่ใช่ทุเรียน
มันไม่ใช่ทุเรียน
มันไม่ใช่ทุเรียนกูว่า
มันไม่มีรสทุเรียนอยู่แล้ว
เนาะแต่กลิ่นมันเหมือนเลยนะ
มันใส่ทุเรียนไปนิดนึงใช่มันเป็นรส เด็ก
ทำไม
ไม่กินทุเรียนไม่ใช่
แก่ทุเรียนขายแล้วไม่กินทุเรียนบ้าเปล่า
สีม่วงมันคือสีอะไรคะพี่จอนของอะไร
สีนั้นอร่อยสุดสีน้ำตาลเข้ม
มันคืออะไร
ไม่ใช่สีเหลืองมันคือรส original
อลิจี no
รสดั้งเดิม บ้านเราเรียกขนมตังเม
ตอนนี้มีทุกขนมค่ะขนมเปี๊ยะขนมอันเผ็ดๆของมาเลมาม่ามาเล ขนมคอนเฟกขนมเม็ดทานตะวันของน้องซ่ากับแก้มอย่างดีแล้วก็บักต้องนะคะ
อันนี้อร่อยไหม
เราต้องคืออย่าง
บักต้องไงภาษาใต้เขาเรียกอะไร
อะไรล่ะ
กระท้อนเอ
อ๋อ
อ
อืม
อันนี้อะไรล่ะ อร่อยไหมเป็นยัง
อะไรหอมหอม หอม
มาหอม
ใจเย็น
หอมไหม
หอมเลยหอมเลย กำนันสุ่มหน่อยไม่ไม่เอาแล้วสุ่มไปสุ่มไปออกแต่ฝรั่งอ่ะ นี่อันนี้ขนมพี่ชม อันนี้พี่ชมส่งมาให้จากที่ไหนนะคะ เหมือนกัน เออมากินมา ใส่กรุ๊ปใส่กรุ๊ปใส่อะไร
ยัง
ไปอีกแล้ว โชคดีนะบ๊ายบาย